อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบีนะวะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดะอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเรียนคำพูดของบรรดานักวิชาการท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าท่านอิหม่ามอัชชาติบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้พูดถึง สัญญาณต่างๆที่เป็นความสุขของพวงบ่าวคนหนึ่ง หรือความสุขของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นผู้ศรัทธานั่นก็คือข้อที่หนึ่งตัยซูรุตตออะอะลัยฮิ คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้การกระทำความดีของเขานั้นเกิดความง่ายดาย การเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์การปฏิบัติน้อมนำปฏิบัติในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงทำให้เกิดความง่ายดายในการกระทำความดีต่างๆนี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ข่าวดีสำหรับผู้ศรัทธาที่เขากระทำความดีแล้วมันเกิดความง่ายดาย ประการต่อมานั่นก็คือวะมุวาฟะกอตุซุนนะห์ฟีอัฟอาลิฮิ คือการกระทำทั้งหมดที่เขากระทำไปสอดคล้องกับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่ก็คือความสุขหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่บ่าวคนหนึ่ง ที่เขามีความทะเยอทะยานศึกษาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนทำให้การกระทำของเขาคำพูดของเขาสอดคล้องกับแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็สัญญาณที่สามนั่นก็คือซุฮบะตุฮูลิอะฮลิศศอลาห์ การที่เขา ได้รู้จักกับคนดีๆได้พบปะกับคนดีๆ ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนดีๆแล้วก็สัญญาณที่สี่นั่นก็คือฮุสนุอัคลากิฮิมานอิควาน คือการที่เขามีจรรยามารยาทที่ดี ต่อ เพื่อนสหายของพวกเขา นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ทำให้ บุคคลหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมี สัญลักษณ์หรือ สัญญาณแห่งความสุข ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่บ่าวคนนั้น ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะบัสลูมะรูฟิฮิลิลคอลกิ คือการที่เขาเสียสละทุ่มเทความดีงามต่างๆมอบให้แก่สิ่งถูกสร้างมอบให้แก่เพื่อนมนุษย์ และประการต่อมาวะฮติมามุฮูลิลมุสลิมีนคือการที่เขาเอาใจใส่ให้ความสำคัญ กับบรรดามุสลิมีนแล้วก็ประการสุดท้ายวะมุรออาตุฮูลิเอากอติฮี แล้วเขาให้ความสำคัญกับช่วงเวลาต่างๆที่เป็นโอกาสสำหรับเขา โดยใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนี่คือคำพูดของท่านอิหม่ามอัชชาติบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ในหนังสืออัลอิอติซอม เล่มที่1หน้าที่ 154 นี่คือคำพูดของบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราได้สัมผัสคำพูดของเหล่าบรรดาซาลาฟเนี่ยเราจะพบว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ที่อะไรให้คุณและประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ดังนั้นการที่เราได้ศึกษาคำพูดของชาวซาลาฟได้เห็นถึง ความเสียสละของพวกเขาคำพูดที่พวกเขาแนะนำ แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาเราจะพบว่านี่คือความสุขที่เรานั้น ได้พบ ได้ศึกษาคำพูด กับชาวซาลาฟที่พวกเขา ต้องการที่จะให้ผู้ศรัทธานั้นได้พบกับความดีงามดังนั้นนี่คือส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถึงสัญลักษณ์ต่างๆบ่งบอกถึงความสุขที่บ่าวคนนั้นได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ในคราวหน้าเรามีเกร็ดความรู้อะไรดีๆอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพบกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์